ตามปกติแล้วเราจะส่งสติ๊กเกอร์ ผ่าน LINE กันแบบนี้นะครับ แตะเข้าไป แตะส่ง สติ๊กเกอร์ก็แบบนี้ แต่ มีวิธีการส่งสติ๊กเกอร์ แบบ 2 ตัวแบบนี้นะครับ เช่นตัวนี้แล้วกัน นะครับสองตัวส่งแบบนี้ เขาทำกันยังไง เขาทำกันยังไง วันนี้มาเล่าสู่กันฟังและมาเฉลยคำตอบ มาดูครับ เข้ามาที่แอป LINE จากนั้นเราก็แตะไปที่สติ๊กเกอร์นะครับสติ๊กเกอร์ เราต้องการส่งสติ๊กเกอร์ ตัวนี้นะครับ สติ๊กเกอร์ตัวนี้ นะครับสามารถส่ง2ตัวได้ ส่ง3ตัวได้ ส่ง4ตัวได้5ตัวได้6ตัวได้สูงสุดอยู่ที่6ตัวนะครับโดยการใช้นิ้วมือครับกดแช่ไว้ตามสติ๊กเกอร์ตัวนี้ครับกดแช่ไว้นะครับนะกดแช่ไว้ เดี๋ยวลองส่งให้ดูครับส่งไปก่อนนะครับ ปั๊บ6ตัวนะฮะ นำมาดูตัวนี้ครับ รูปหมีตัวนี้นะครับ วิธีการส่งสติ๊กเกอร์สูงสุดอยู่ได้ที่6ตัวนะครับหรือว่า6สติ๊กเกอร์ในครั้งเดียวนะครับ ก็คือ วิธีการคือใช้ในมือแตะแช่ไว้ที่สติ๊กเกอร์ที่เราต้องการจะส่ง กดแช่ไว้ขึ้นแบบนี้ครับ แล้วก็ปล่อยมือ จากนั้นต้องการจะส่งกี่ตัวก็แตะเข้าไปสมมติว่าส่ง2ตัวก็แตะไปอีกครั้งหนึ่ง2ตัวหรือว่าต้องการส่ง3ตัว แตะไปอีกครั้งหนึ่ง ส่ง4ตัวก็แตะไปอีกครั้งหนึ่งครับแตะสติ๊กเกอร์ที่เราจะส่ง ครับ4ตัว หรือต้องการจะส่ง5ตัว แตะเข้าไปครับสติ๊กเกอร์ หมีตัวนี้ครับ5ตัวหรือต้องการจะส่งสูงสุดอยู่ที่ไม่เกิน6ตัว ก็แตะที่สติ๊กเกอร์หมีตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ6ตัวเลยครับแล้วก็ส่งไป แตะส่งครับ เห็นไหมครับ สามารถส่งสติ๊กเกอร์ใน LINE ได้ตั้งแต่1ตัว ถึง6ตัวไม่เกิน6ตัว นะครับทำแบบนี้นะครับ วิธีการง่ายๆนะฮะลอง ไปศึกษาดูครับศึกษาดูวิธีการส่งสติ๊กเกอร์ แบบ2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวและไม่เกิน6ตัว วิธีการง่ายๆนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ